สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำสูตรเก่ามาเล่าต่อนะคะ ก็คือเด่นสามตัวบนระยะเก่าสูตรที่สองนะ ระยะยาวเก่าสูตรที่สอง ซึ่งลงไปให้เมื่อ อ่า ใช้มาแล้วจริงสองงวด แต่ว่าสถิติเขาระยะยาว ดังนั้นเนี่ยงวดที่แล้วก็มาเหมือนกันนะคะ ก็คือออกเจ็ดแปดสองแล้วก็หกเจ็ดนะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือเลขสองมาในตำแหน่งของหลัก หน่วยบน ทั้งนี้ทั้งนั้น บางครั้งอาจจะมาสองหลัก บางครั้งอาจจะมาหนึ่งหลักนะ ตามที่เราได้ดูจากสถิติย้อนหลังที่ไฮไลท์ตรงแถบสีแดงนี้ที่สามตัวบนนะคะ ก็จะเห็นว่าบางครั้งเขามาใน สองตัว บางครั้งก็มาครบสามหลัก บางครั้งก็มาหนึ่งหลัก อย่างนี้ก็มาครบ อ่าสามหลักดังนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็มาครบสาม อันนี้มาสองหลัก อย่างนี้นะคะ เป็นต้น ทีนี้เรามาดูในงวดต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะได้หาสูตรคำนวณใหม่ๆมาฝาก ตำแหน่งของหลักร้อยบนคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่ บวกกับหนึ่งคงที่ บวกง่ายนะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด อันนี้ก็คือผลลัพธ์ของสมการ เสร็จแล้วจะมีอีกหนึ่งสูตรคำนวณที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ สูตร คำนวณ เก่า ที่ว่า อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิฉันหาก่อน อืม อ่ะ เด่นบนสามตัวเก่าสูตรที่ หนึ่งก็มาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าออกแปด ออกเจ็ดแปดสอง แล้วก็ หกเจ็ด อันนี้ดิฉันจะเอามาใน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 คลิปเดียวกันนะ ใช้หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างคูณสอง บวกหลักหน่วยล่าง เท่ากับ x บวกสองบวกห้านะ ดังนั้นหลักหน่วยบนคือเลขสอง บวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างคูณสอง สอง หก สิบสอง บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ดนะคะ ไม่มีตัวแปรบวกคงที่ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกห้าได้แปดนะ ก็จะได้สมการเด่นดังนี้ จะมีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นว่าเด่น สามตัวมาครบ สองหลักบนนะแต่ว่าเขามาหลักเดียวก็ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปคำนวณต่อได้นะ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันหาไม่เห็นนะสิไปใส่ละ เดี๋ยวดิฉันหยุดก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่า หาไม่เจอนะคะ เอาแค่นี้นะคะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีอยู่สองสูตรสมการที่อ่าบอกไปเมื่อกี้ข้างต้นนะ ดังนั้นก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์กระดิ่งด้วยนะคะ